ยาประจำที่กินมาอยู่แล้วก่อนผ่าตัดกระเพาะ หลังผ่ากระเพาะสามารถกินได้ไหมคำตอบคืออาจจะกินได้หรือไม่ได้ ต้องดูก่อนนะคะว่าเป็นยารักษาโรคอะไร ถ้าเกิดสมมติเป็นยารักษาความดันอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ส่วนใหญ่ก็จะกินไปต่อได้เพราะว่าความดันมันไม่ได้หายทันทีหลังจากที่ผ่าตัด แต่ถ้าเกิดเป็นอย่างยารักษาเรื่องของเบาหวาน อันนี้มีโอกาสที่จะต้องได้หยุดทันทีหลังผ่า เพราะว่าหลังผ่าแล้วเนี่ยเบาหวานมีโอกาสที่จะหายทันที ถ้าเกิดเรากินยาเบาหวานไปต่อ จะทำให้น้ำตาลเราตกนะคะ แล้วก็จะกลายเป็นแบบน้ำตาลต่ำ ในส่วนของยาคุมกำเนิดนะคะ อยากจะให้งดไปก่อนอย่างน้อย 1 เดือนค่ะ เพราะว่าการกินยาคุมกำเนิดเนี่ยมันจะเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดลิ่มเลือดอุดตันหลังจากผ่าตัดได้นะคะ ยานอนหลับสามารถกินได้นะคะ แต่ว่าวันแรก ๆ หลังผ่ายังไม่อยากให้กิน เพราะว่าจะยังมีฤทธิ์ของยาสลบอยู่ในร่างกายอยู่นะคะ ในส่วนของยาจิตเวชที่กินอยู่เนี่ยหมอคิดว่าจะต้องดูเป็นอย่างๆไปนะคะ สามารถกินต่อได้แต่ว่าการดูดซึมของยามันจะเปลี่ยนไปหลังจากที่เราตัดกระเพาะ เพราะว่าขนาดของกระเพาะเราเล็กลง อาจจะทำให้ร่างกายเนี่ยดูดซึมยาได้ดีมากขึ้นนะคะ อาจจะต้อง